สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ มีเพื่อนของเราค่ะสนใจกวักมรกต ด่างจักรพรรดินะคะ ด่างจักรพรรดิและกวักมรกตด่างโบราณ ด่างโบราณอยู่บ้านหลังเก่านะทุกคนตอนนี้เรามาที่บ้านหลังใหม่ เราจะมีด่างจักรพรรดิแล้วก็กลุ่ม กวักมรกต ด่างเหลือง ส่วนกวักมรกต ด่างโบราณนะก็จะมีกระถางนี้ เป็นกระถางแม่พันธุ์แล้วก็มีอีกกระถางเป็นกระถางใหญ่นะคะอยู่ที่บ้านหลังเก่า เพื่อนอยากจะ เอาไปปลูกดังนั้นนะคะเราจะตัดก้านเก่าออก เพื่อเก็บไว้ขยายพันธุ์นะ ก้านเก่าที่ไม่ค่อยสวย ใบลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อนอาจจะไม่ชอบ เพราะว่าเขามี มีใบลักษณะที่ไม่สวยแบบนี้นะคะ ถ้าติดไปในกระถางเนี่ยเพื่อนก็อาจจะไม่โอเค ดังนั้นเราจะตัดออกนะทุกคนเพื่อเอาไป แยกขยาย แล้วก็เอาไปชำเป็นแม่พันธุ์ต่อไปนะ ก็จะเหลือกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ใบ ใบไม่ด่าง เป็นใบแก่นะคะแล้วก็ใบไม่สวยเราจะตัดออกนะ แบบนี้ ก็จะเหลืออยู่ หนึ่งยอดนะคะแล้วก็ยอดขึ้นมาใหม่ หนึ่งหนึ่งก้านสองก้านสามก้านสี่ก้านห้าก้านหกก้าน เจ็ดก้านนะคะ เจ็ดก้าน ถ้าเพื่อนรับนะคะ ก้านนี้เป็นก้านแก่ ถ้าเพื่อนรับยังไม่ตัด สอง สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดก้านกับสองยอดนะคะ เก็บก้านละสองยอด ห้าเก้าเก้ารวมส่งนะ สำหรับน้องโชติกาที่สนใจกวักมรกต กระถางแม่พันธุ์กระถางนี้นะ แต่ถ้าไม่อยากได้กระถางใหญ่ เรามีกระถางเล็กที่เราชำนะคะ อันนี้คือเราชำใบ ชำใบแล้วก็ขึ้นยอดใหม่ ด่างโบราณกับด่างจักรพรรดิก็ต่างกันที่ก้านนี่แหละค่ะทุกคน ถ้าก้านเขียวเป็นด่างจักรพรรดิ ถ้าด่างโบราณก้านเขาจะดำนะคะ ดำลาย เดี๋ยวด่างโบราณจะแวะไปที่บ้านหลังเก่า เช็คให้นะคะ กระถางนี้นะคะ ถ้ารับนะคะ เราขายในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ แต่ถ้ารับกระถางแม่พันธุ์เลย ห้าเก้าเก้า ให้เลยค่ะ แต่ถ้าไม่รับเราก็จะตัดก้านเอาไปชำนะคะ ก็จะเหลือแค่ยอดอ่อนๆไว้เป็นแม่พันธุ์ต่อไป แล้วก็กระถางนี้นะ น้องโชติกาจะรับไปปลูกที่บ้านที่กาญจนบุรี และน้องโชติกาก็